สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ อย่างที่เราเกริ่นกันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ใช่
ว่าเราจะพามาชมบรรยากาศของงาน ProInterEd UK Interview Day ครั้งนี้เป็นครั้งที่
UK ใช่
10แล้วค่ะพี่
ครั้งที่ 10 จัดที่ไหนเอ่ย
ครั้งนี้นะคะจัดที่สยามพารากอนชั้น2 Lifestyle Hall ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารที่ 22
ใช่ค่ะ
เดือนมกราคมนะคะ ก็จริงๆเราจัดที่นี่เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่เรียกว่าค่อนข้างสะดวกในการเดินทาง แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถเข้ามาคุยจริงๆ
ใช่ค่ะ
หลักๆเนี่ยรูปแบบของงานเนี่ยค่ะจะเป็นรูปแบบของ Interview Day ซึ่งหลายคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันจะต่างกับเรื่องของนิทรรศการการศึกษาต่อยังไงนะคะก็รูปแบบของ
ค่ะ ค่ะ
Interview Day ขอโอกาสอธิบายตรงนี้ไปเลย ก็คือคำว่า
ค่ะ
Interview คือสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
อือหือ
รูปแบบของเราคือเราอยากให้น้องๆเนี่ยโทรเข้ามานัดเวลา
อ่าฮะ
ที่จะสัมภาษณ์ก่อนคำว่าสัมภาษณ์นี่คือนั่งคุยกันไปเลยตัวต่อตัว
ค่ะ ค่ะ
เราล็อกเวลาไว้เป็นเรียกว่าเป็นตารางนัดเนี่ยคนละ 20 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆที่นัดเวลาโทรเข้ามาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เช็คว่ามีสถาบันไหนบ้างที่มาในงานวันนี้แล้วก็นัดเวลาเนี่ยน้องๆจะไม่ต้องมานั่งรอเลย
ใช่แล้วค่ะก็คือนัดเวลาไหนก็มาเวลานั้นได้เลย
เนาะเพราะรูปแบบ ใช่เพราะว่าถ้างานนิทรรศการการศึกษาทั่วไปถ้าน้องๆมีภาพอยู่เคยไปตามงานเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นบูธหรือเป็นโต๊ะที่โอ้โห
อือหืออือหือ มุงกันเข้าไป
ใช่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าบางทีเราจะนั่งคุยในรายละเอียดมันจะไม่มีโอกาสได้นั่งคุยในรายละเอียดเพราะฉะนั้น
ใช่แล้วค่ะ
รูปแบบของที่ ProInterEd ทำเนี่ยเราก็จะทำเป็นรูปแบบ Interview Day
ค่ะ
Interview Day น้องโทรเข้ามานัดเลือกเลยว่าจะคุยกับสถาบันไหน
คุยกับสถาบันไหน
ถ้าโทรเข้ามาเร็ว
เวลาไหนอ่ะฮะ
ก็มีเวลาให้เลือกเยอะ
ใช
แล้วเว่ลามันก็จะค่อยๆทอนออกไป
ต่อเนื่อง
ใช่บางคนนี่คือไม่ได้จำเป็นต้องคุยกับ1หรือ2สถาบันไงคะจะคุยกับหลายสถาบันก็ได้ในเวลาที่ต่อกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของ ProInterEd ที่เขาจะคอยควบคุมในเรื่องของเวลาให้คนละ 20 นาทีอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบของงานจะไม่เหมือนกับการงานนิทรรศการการศึกษาทั่วไปแต่ว่าเรียกว่าใช้ประโยชน์ในเรื่องของเวลาได้ดีกว่าแต่น้อง
ใช่ค่ะได้คุยในรายละเอียดมากขึ้น อะไรที่เราสงสัยหรือว่าอยากรู้นะคะ
ใช่
เราก็จะสอบถามได้โดยตรงกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
ค่ะ ใช่แล้วก็เรียกว่าไม่ต้องมานั่งรอ
ใช่แล้ว
จะยื่นใบสมัครก็ยื่นได้จะคุยเรื่องรายละเอียดจะต่อรองอะไรก็ว่าไป
ใช่แล้วค่ะ
ในเรื่องถามเรื่องทุนการศึกษาอะไรเนี่ยจะนั่งคุยเรียกว่าเป็นตัวต่อตัวนะคะก็เรียกว่าอันนี้เป็นรูปแบบของลักษณะงานทั่วไปคราวนี้เรามาดูในเรื่องของบรรยากาศใน ในเรื่องของ logic ขั้นตอนเนี่ยค่ะน้องส่วนใหญ่จะโทรเข้ามาแต่ก็ถ้าไม่โทรเข้ามาก็ไม่ได้หมายถึงว่า
จะไม่มีที่ว่างอ่ะฮะ
มาไม่ได้ ใช่ก็เรียกว่าถ้าไม่ได้โทรเข้ามาสามารถ walk in มาที่งานได้เลยแต่ปัญหาคือ
ใช่แล้วค่ะ เวลาที่เราเดินเข้ามาเนี่ยอาจจะมีน้องๆที่เขาโทรมาจองเวลานั้นไว้แล้วนะคะอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าเรามาแล้วเวลาตรงนั้นว่างเราก็สามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
ไม่รู้ว่าสถาบันใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวอันนี้เป็นคร่าวๆในรูปแบบของ เนื้องานของงาน Interview Day นะคะเดี๋ยวเราพาน้องๆไปดูบรรยากาศแล้วก็ดูเหมือนกับว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีจุดที่น้องๆเรียกว่ามาถึงจะต้องไปตรงไหนและจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ ในแต่ละจุดเนาะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะโดยปกติแล้วก็จะมีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าน้องๆที่เขามาเดินที่นี่นะคะก็แบบ
ใช่ แล้วสนใจเห็นว่ามีงาน
สนใจใช่ก็เดินเข้ามาที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลย
ส่วนใหญ่น้องพวกนี้จะไม่รู้ว่าใครมาบ้าง
อือหือ
อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะไป
มีสถาบันไหนบ้าง
ที่ไหนตรงที่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยบางทีเรียกว่าข้อมูลเยอะเหมือนกันมหาวิทยาลัยแต่ละที่เปิดสอนหลักสูตรใกล้เคียงกันก็มีแต่มันเยอะมากคือเรียกว่าเด็กตลาดบ้านเราส่วนใหญ่จะไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วคำว่าปริญญาโททางด้านธุรกิจอะพูดตามตรง
ใช่ค่ะ เยอะมาก ใช่แล้ว อันนี้นิยมมาก
โอ้โหมีประมาณ30หลักสูตรบางทีบางคนอยากเรียน
ใช่แล้วค่ะ
Marketing บางคนอยากเรียน International Business อย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเจ้าหน้าที่ถ้าน้องเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยกับที่ไหนที่มีเปิดสอนหลักสูตรที่เขาต้องการจะเรียนเนี่ย
ค่ะ
เราจะแนะนำให้น้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่เป็น counselor
ใช่แล้ว
เจ้าหน้าที่แนะแนวอะถ้าภาษาไทยจะเรียกว่าเจ้าหน้าที่แนะแนวซึ่งตรงโต๊ะแนะแนวเนี่ยเรียกว่าเขาจะมี
เจ้าหน้าที่แนะแนว
list ของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่ามหาวิทยาลัยไหนที่มาเนี่ยเปิดสอนหลักสูตรอะไรบ้างนะคะก็เพราะฉะนั้นอันนั้นจะเป็นจุดที่2
ค่ะ ใช่
ที่น้องที่ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครจะต้องไป
ไม่ได้นัดเวลาไว้
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะต้องไปคุยกับโต๊ะ counselor หรือว่าเจ้าหน้าที่แนะแนวใช่แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดู
ใช่อยู่ข้างๆเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ห่างเขาคุยกันอยู่
ค่ะ ใช
ตร่งจุดตรงนี้เรียกว่าคำว่าโต๊ะแนะแนวโดยเจ้าหน้าที่แนะแนวตรงนี้อย่างที่บอกในตอนแรกว่าถ้าน้องที่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนมาบ้าง
ค่ะ
ที่ไหนเปิดหลักสูตรอะไรบ้างตรงกับที่เราอยากจะเรียนไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราควรจะไปคุยคือพูดง่ายๆเป็นการประหยัดเวลาแทนที่จะไปนั่งหาเองเจ้าหน้าที่ counselor เนี่ยจะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าสถาบันไหนเปิดสอนหลักสูตรอะไร
ใช่แล้ว ค่ะ
น้องเพียงแต่บอกว่าโอเคค่ะพี่หนูจะไปเรียน
หนูอยากเรียนอันนี้
International Marketing Communication อะไรก็ว่าไปแค่บอกแค่นี้
ค่ะ อยากไปเมืองนี้
ใช่บอกในเรื่องของสถานที่คือเมือง
อะไรอย่างนี้ ใช่แล
บอกเรื่องของหลักสูตร
้ว ค่ะ
แล้วก็อาจจะถามในเรื่องของทุนการศึกษาก็ได้
อืม
บางสถาบันจะมีเรื่องของทุนการศึกษาให้ด้วยคือเจ้าหน้าที่ตรงนี้จะมีข้อมูลที่ค่อนข้างอัปเดตตรงนี้น้องประหยัดเวลาได้เยอะแทนที่จะมานั่งหาเปิดอินเทอร์เน็ตก็ไม่ไหวมันเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของหลักสูตรที่มีเยอะมากหลายสาขามากๆในแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ ค่ะ
น้องๆคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยก็จะสามารถโฟกัสได้ว่า
ใช่
อยากจะไปเรียนที่ไหนมหาวิทยาลัยอะไรคุยกับที่ไหนดีเนาะ
ใช่ ค่ะก็ณจุดตรงนี้ค่ะน้องคุยเสร็จ พี่ที่เป็น counselor จะจดให้
ใช่แล้ว
ว่ามีมหาวิทยาลัยยกตัวอย่างนะคะ 4 ที่นี้
อือฮึ
ที่มีหลักสูตรตรงตามที่น้องอยากจะเรียน
ที่อยากเรียน
เสร็จแล้วน้องก็จะใช้ list ตรงนั้นเนี่ยกลับมาเช็ค ที่ตาราง
ที่ตาราง
ว่ามีเวลาไหนว่างอยู่บ้าง
ที่โต๊ะ register อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ คือเจ้าหน้าที่ counselor ให้ข้อมูลอย่างเดียว จะไม่มีเรื่องของตารางเวลานัดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องคุยเสร็จ
อือฮึ
รู้แล้วว่าจะคุยกับมหาวิทยาลัยสี่ที่นี้เนี่ยเดินกลับมาที่โต๊ะแรกเป็นจุดลงทะเบียน แล้วก็มาเช็คเรื่องของเวลา และ
ค่ะ
ตรงพี่ที่เช็คตรงจุดลงทะเบียนก็จะบอกได้ว่าโอเคน้องจะต้องรออีกกี่นาที ถึงจะได้คุยกับสถาบันต่อไปเขาจะจัดเวลาให้
ใช่ เพราะว่าเขาจะต้องดูตารางอีกทีหนึ่งนะคะว่าเวลาไหนสถาบันไหนว่างบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะโอเคงั้นตรงนี้ ครบขั้นตอนตรงนี้ครบแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ย
โอเคแล้ว ลงทะเบียนแล้วคุยกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ใช่น้องได้ตารางแล้วว่าจะไปคุยกับสถาบันอะไรบ้าง
สถาบันไหนบ้าง
ขั้นตอนต่อไปคือเดินเข้าไปคุยเลย
ใช่
โต๊ะสถาบันเนี่ยจะเรียงเป็นเบอร์ 1 2 3 4 5 ไว้อยู่แล้วนะคะมีชื่อสถาบันเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็จริงๆก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ
ใช่แล้วค่ะ
ProInterEd พาไปด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน้องก็เข้าไปคุยกับสถาบันที่โต๊ะตาม
ใช่แล้วค่ะ ตาม list อือฮึ
เวลานัดที่ได้จากโต๊ะลงทะเบียนตอนแรกนะคะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างข้างในก็คือน้องๆเดินเข้าไปคุย
ใช่ค่ะ
ครบ 20 นาที อาจจะมีคนเดินมาเตือน
เตือนนิดนึง
เตือนนิดนึงว่ามีคนรออยู่ครบ
ใช่แล้วค่ะ
20 นาทีถ้าเขาย้ายไปเป็นนัดอันต่อไป
ใช่ค่ะ
นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของสถาบันกันเลยนะคะว่าแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่น้องๆเขาไปพูดคุยกับแต่ละสถาบันตามเวลาที่เขานัดไว้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้องเขาอยากจะสมัครต้องทำยังไงคะพี่
ค่ะก็จริงๆถ้าคุยแล้ว
อือฮึ
รู้ข้อมูลแล้วรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับการตอบรับ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ได้รับการตอบรับเนี่ย
อือฮึ
ถ้าตัดสินใจจะยื่นใบสมัครเลย
ค่ะ
สามารถมาที่โต๊ะแอปพลิเคชันได้ application desk อันนี้เป็นโต๊ะยื่นใบสมัคร
ค่ะ
จะมีเจ้าหน้าที่ของ ProInterEd นั่งอยู่นะคะแล้วก็มีเรียกว่ามีแบบฟอร์มใบสมัคร
ของแต่ละมหาวิทยาลัยใช่
ของทุกมหาวิทยาลัยทางเราสมมติน้องน้องหลายคนจาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาน้องจะไม่ได้ยื่นใบสมัครที่เดียวอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อ
ประเทศอังกฤษเนี่ยต้องพูดตามตรงว่าระบบของเขาคือเขาให้คนยื่นใบสมัครโดยที่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เก็บค่าใบสมัครนะคะเพราะฉะนั้นน้องหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชัวร์เอ้ยเราคุยแล้วเขาบอกได้
ค่ะ
แต่ของแบบนี้ยังไม่เห็นในกระดาษบางทีน้องๆก็แบบ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเถื่อไม่ได้ล่ะ
เพราะฉะนั้นคนหนึ่งก็อาจจะสมัครหลายๆมหาวิทยาลัยได้อืม
บางคนจะยื่นหลายที่ ใช่ น้องส่วนใหญ่จะยื่นหลายที่คือคุยหลายที่
ค่ะ
สนใจที่ไหนเขาจะแล้วคุยแล้วเหมือนกับ น่าจะมีโอกาสในการตอบรับเนี่ยค่ะเขาจะสามารถยื่นใบสมัครได้เลยตรงนี้แล้วก็เขาจะยื่นกันหลายที่นิดนึง
ค่ะ
คราวนี้ยื่นไปเนี่ยเรียกว่าถ้าเป็นกระดาษกรอกตรงนี้
อือฮึถ้าเป็นออน
ถ้าเป็น แบบออนไลน์ก็มาบอกเจ้าหน้าที่ตรงนี้
อ่า
เอาเอกสารประกอบมาทิ้งไว้ที่โต๊ะนี้เหมือนกัน แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ไว้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะทราบใช่ไหมคะว่ามหาวิทยาลัยไหนต้องยื่นเป็นกระดาษหรือว่าต้องยื่นเป็นออนไลน์
ใช่
อ๋อ
ค่ะคือถ้าพี่ยื่นเป็นกระดาษได้ก็จะมีแบบฟอร์ม
ก็คือสอบถาม ค่ะ
อยู่ในแฟ้มที่นี่อยู่แล้ว ถ้าแบบที่เป็นออนไลน์เขาจะมีโน้ตอยู่แล้ว
ค่ะ
น้องก็เพียงแต่มาบอกว่าโอเค
อ๋อ
จะไปยื่นใบสมัครของมหาวิทยาลัยนี้นะพี่เขาก็จะบอกว่าแบบนี้ต้องยื่นออนไลน์เพราะฉะนั้นเอาเอกสารประกอบ
ที่นี่ อืม
ทิ้งไว้ที่พี่เขาที่โต๊ะแล้วพี่เขาจะไปจัดการอีกทีหนึ่งคำว่าจัดการนี่คือต้องไปกรอกออนไลน์
ค่ะ อ่า ค่ะ
กรอกออนไลน์เรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวที่กรอกแทนน้องไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะโทรไปถาม
อ๋อก็คือกรอกออนไลน์ให้น้องเขา
ค่ะ ใช่ คราวนี้ตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นคร่าวๆสำหรับกลุ่มที่
โดย
รู้แล้วว่าจะไปที่ไหน
ค่ะ
สมัครหลักสูตรอะไร
อ่า
มหาวิทยาลัยอะไรบ้าง
ถ้าสมมุติ คุยกับสถาบันแล้วแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะคะคือเรียกว่ามหาวิทยาลัยที่มาในงานเนี่ยค่ะไม่ใช่มหาลัยทั้งหมด
ทำยังไงดี ใช่แล้วค่ะ
มีแค่ส่วนหนึ่งน้องคุยแล้วน้องอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยื่นที่ไหนแล้วก็อาจจะอยากคุยกับมหาวิทยาลัยอื่นเพิ่มนะคะตรงนี้ถ้าไม่ยื่นตรงนี้หรือยื่นแล้วก็เถอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถ คุยเพิ่มกับเจ้าหน้าที่ counselor ได้เพราะฉะนั้นจริงๆน้องบางคนยื่นตรงนี้เสร็จไปคุยกับเจ้าหน้าที่ counselor ต่อก็มี
ค่ะ
บางคนถ้าวันนี้อยู่ไม่ได้
อือฮึ
สามารถตามไปคุยกับเจ้าหน้าที่ counselor ที่บริษัท ProInterEd ทีหลังได้
ค่ะเอาละค่ะจากที่เราพาไปชมในแต่ละจุดในงาน ProInterEd UK Interview Day กันเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆก็จะ
ก็พอได้ไอเดีย
ทราบว่าเอ๊ะบรรยากาศงานเป็นยังไงแต่ละจุดต้องไปยังไงไปตรงไหนต่อนะคะ
flow ของงานทั้งหมด ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ปิดเทอมซัมเมอร์นี้ ไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษ เปิดโลกทัศน์ด้วยการไปเรียนรู้วัฒนธรรม ในเมืองทอร์คีเมืองตากอากาศที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศอังกฤษ ท่องเที่ยวสถานที่ที่น่าสนใจมากมาย รวมทั้งกิจกรรมหลากหลายในทุกๆวัน พิเศษสุด น้องๆยังจะได้ท่องเที่ยวในมหานครลอนดอนถึง 3 วัน 2 คืน ประสบการณ์ดีๆ แบบเนี้ยพลาดไม่ได้แล้วนะครับ รีบจองช่วงนี้มีส่วนลดอีกนะครับ สนใจติดต่อ ProInterEd 026580730